สวัสดีครับผมประสิทธิ์นะครับที่ปรึกษาการขายฟอร์ดและอยู่กับผมในช่องโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มนะครับวันนี้ผมมีรถที่จะนำมาแนะนำหนึ่งรุ่นนะครับเป็นรุ่นกระบะ4ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดา XL Plus นะครับสำหรับคันนี้เนี่ยราคาตัวรถจะอยู่ที่ 832,000 บาท ตอนนี้มีจัดโปรโมชั่นพิเศษเลย เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าด้วยแคมเปญของรถรุ่นนี้และรุ่นนี้มีฟังก์ชันอะไรบ้าง พร้อมแล้วเราไปชมกันครับ ครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นรุ่นกระบะ 4 ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดา XL Plus นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2,000 ซีซี 170 แรงม้าจับคู่กับเกียร์ธรรมดาถึง 6 สปีด สำหรับรุ่นนี้ด้านหน้าก็จะมีกระจังหน้าสีดำนะครับพร้อมเส้นคาดเป็นเส้นคาดคู่ และมีตัวอักษรโลโก้ Ford นะครับ ด้านหลังเป็นกระจังที่จะมีตะแกรงขนาดใหญ่ ดักลมเข้าห้องเครื่องยนต์ได้มากขึ้นนะครับทำให้เครื่องยนต์ทำงานได้ไม่หนักจนเกินไปประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะครับ ไฟได้ไฟหน้าขนาดใหญ่นะครับเป็น multi reflector ฉายแบบสะท้อนกลับนะครับมาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติด้วย สำหรับด้านข้างนะครับมาพร้อมกับคิ้วล้อแบบแนบนะครับสีดำด้าน ลดปัญหาเรื่องริ้วรอยจากการใช้งานได้นะครับมาพร้อมกับล้อแม็กเป็นอลูมิเนียมอลลอย 16 นิ้ว ลาย 6 ก้านคู่ ระบบความปลอดภัยครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบเบรกเป็นแบบดิสเบรกพร้อมครีบระบายความร้อนด้วย สำหรับล้อแม็กคันนี้มาพร้อมกับยางขนาด 255 55 R16 นะครับ ด้านข้างได้บันไดข้างจากโรงงานขนาดใหญ่มาพร้อมนะครับออกแบบมีร่องระบายน้ำให้นะครับ ทำความสะอาดก็ง่ายนะครับ เหยียบได้เต็มฝ่าเท้า กระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแล้วนะครับแล้วก็ตัวกระจกจะเป็นสีดำด้าน ยังไม่มีปรับพับไฟฟ้านะครับข้อดีคือมันเวลาเราโดนเฉี่ยวหรือโดนชนเนี่ยไม่เสียรูปนะครับ มือจับเป็นสีดำด้านนะครับลดปัญหาเรื่องริ้วรอยจากเล็บหรือว่าสิ่งมีคมที่เราถือติดมือมานะครับ ท้ายกระบะจะมีขนาดใหญ่นะครับ กว้างและลึกนะครับจุของได้ค่อนข้างเยอะ ด้านบนมีเสาอากาศเป็นแบบเกลียวให้นะครับ ถ้าไม่เอาเกลียวถอดเสาออกก็จะเป็นแบบครีบฉลามให้นะครับ shark fin เป็นแบบ 2 in 1 เลยนะครับ สำหรับท้ายกระบะฝาท้ายดีไซน์ใหม่นะครับ มีปั๊มตัวอักษรคำว่า Ranger อยู่ที่ฝากระบะท้าย และมีไฟเบรกตรงที่ 3 ด้วยนะครับ ได้ความหรูหรานะครับ และทัศนวิสัย ในการขับขี่ยามค่ำคืนเห็นได้ชัดเจน แล้วก็เห็นจากระยะไกลด้วย เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันครับ สำหรับภายในรถนะครับ ที่ประตูก่อนก็จะมีตัวที่เท้าแขนเป็นแบบนิ่มนะครับ เวลาเราขับก็เท้าแขนได้สบายๆ มีเซ็นทรัลล็อกพร้อมนะครับ กุญแจรีโมทตัวรีโมทก็มีระบบฝังชิปในกุญแจเป็นแบบ Immobilizer ด้วย ด้านในคอนโซลนะครับ ก็จะเป็นคอนโซลที่ตกแต่งสีเงินมาให้พร้อมนะครับ จากโรงงาน ได้ความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้ห้องโดยสารเราดูไม่จืดชืดจนเกินไปนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วนะครับ มีปรับระดับสูงต่ำได้นะครับ แล้วก็ปรับใกล้ไกลได้ด้วย ที่พวงมาลัยออกแบบเป็นแบบลายสปอร์ตนะครับ3ก้าน พร้อม multifunction เรื่อง ปรับตั้งค่าคือปรับตั้งค่าหน้าจอเรือนไมล์ที่พวงมาลัยได้นะครับ แล้วก็ตั้งค่าเครื่องเสียงนะครับ สามารถค้นหาสถานีรองรับโทรศัพท์บลูทูธได้นะครับ แล้วก็ปรับ volume ได้นะครับ ที่หน้าจอเป็นหน้าจอสีเป็นหน้าจอดิจิตอลแล้วนะครับ เมนูภาษาไทย เห็นได้ชัดนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวนี้เมนูภาษาไทยก็ใช้งานง่าย ตัวจอกลางนะครับ เป็นจอกลางขนาด 10.1 นิ้วนะครับ เป็นแบบทัชสกรีนด้วยนะครับ เชื่อมต่อพวกแอปพลิเคชัน Ford Pass ได้นะครับ เผื่อเราสั่งงาน ล็อกรถหรือปลดล็อกจากมือถือได้เลย และยังเชื่อมต่อพวก Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ ด้านล่างจะเป็นปุ่มปรับเครื่องปรับอากาศนะครับ กดที่หน้าจอได้นะครับ หรือกดที่ตัวปุ่มคอนโซลด้านล่างได้เหมือนกัน ขยับลงมาอีกก็จะมีจุดชาร์จไฟทั้ง USB และ USB-C เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ ไฟหน้าให้เป็นไฟหน้าออโต้มาแล้วนะครับ ตัวเบาะเป็นเบาะผ้านะครับ แต่ว่าออกแบบเป็นทรงสปอร์ตโอบกระชับนะครับ สำหรับที่นั่งตอน2นะครับ ก็จะมี นั่ง3ที่นั่งสบายๆได้เลยนะครับ ไม่อึดอัดศีรษะไม่ติดเพดาน และมีการออกแบบเป็นช่องเก็บของนะครับ แล้วก็จุดชาร์จไฟให้สำหรับที่นั่งตอน2 ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรุ่นกระบะ 4 ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดา XL Plus คันนี้นะครับกับโปรโมชั่นพิเศษสุดส่วนลดสูงสุดถึง 130,000 บาทสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถโทรติดต่อสอบถามรายละเอียดกับผมได้เลยนะครับผมประสิทธิ์โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ 099-626-5262 หรือจะเป็น ID Line นะครับ PRASIT 0996265262 ช่องทาง YouTube นะครับโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดแคมเปญโทรมาสอบถามรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับผมมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งรถถึงบ้านฟรีด้วยสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนมีคนรู้จักสนใจอยากออกรถฟอร์ดหรืออยากเป็นเจ้าของรถฟอร์ดแนะนำมาจองและออกรถกับผมได้เลยนะครับมีจัดค่าแนะนำให้เป็นพิเศษสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปหน้าผมจะมีรุ่นไหนที่จะนำมาแนะนำอีกนะครับหรือว่าแคมเปญไหนที่มันเด็ดๆโดนๆผมก็จะนำมาแนะนำให้อีกเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณครับสวัสดีครับ